สวัสดีครับ มาพบพ้อกับบ่าวทูลพาแซ่บนะครับมื้อนี้บ่าวทูลก็ มีกุ้งดองน้ำปลานะครับ มา สู่กินนะครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับ ครับอย่าลืมนะครับ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวทูลนำนะครับ ผม มื้อนี้บ่าวทูลมี กุ้งไอ้ ดองน้ำปลาไว้ครับ สองสามมื้อละนี่เดี๋ยวมาให้เบิ่ง ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ผู้ใดเพิ่นบ่กินดิบนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะดูบ่าวทูลจะลองกินแบบธรรมดามันก่อนน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเฮ็ดเองครับน้ำจิ้ม นี่ครับตัวใหญ่นะครับนี่ บักใหญ่เลย อืม มันกรอบๆนะครับ มาพี่น้องมาครับ นะลองจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดครับเฮ็ดเองครับ อืม เข้าท่า พี่น้อง ดองเองนะครับ ดองเองเลยหวานๆครับ หวานๆกันเลยนะครับนี่ กุ้งตัวใหญ่นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับท่านใดที่เพิ่นบ่กินดิบนะครับ บักมะละ มะละหวาน อืม โอ้ แซ่บครับพี่น้อง สุดเนี่ยเด็ด เรียกว่าเผ็ด ดองเองครับพี่น้องอืมเอาให้เบิ่ง เราบ่เห็นบ่เห็น โอ้เฮียเฮียเฮียโอ้โห นี่ มาพี่น้องมา ผักกรอบๆนะครับ ตัวใสปิ้งเลยนะครับเนี่ย ล้างดีๆครับ มา ดองน้ำปลาครับ สูตรดองน้ำปลากับเบิ้งใน YouTube นะครับ หลายช่องครับเพิ่นเฮ็ดครับก็คล้ายๆกันครับ อืมอืมอร่อย เข้าท่า สูตรน้ำยำก็เบิ่งใน YouTube นะครับ อืม ตัวนี้ไหม ฮะ มึงจะไปเบิ่ง ง่ายเลยครับเนี่ย ตุ๋ยไปครับ สูตรน้ำยำ เอิ้นว่าน้ำ น้ำยำปลาร้านะครับใส่ปลาร้าพร้อมนะครับ เออนี่พี่น้อง ทำยังไง กระเทียม มาพี่น้องมาครับ วันนี้ ใส่กันที่เราครับ เฮ้ยเฮ้ย เผ็ดหักแซ่บครับ เผ็ดอยู่หักแซ่บ อืม เอ้ยเปีย มาพี่น้องมา ทำยังไง โอ้ถึงครับถึงใจครับ น้ำจิ้มถึงใจครับ อืม นี่ครับ บักใหญ่เลย เผ็ดครับ หักสู้มันแซ่บ เออ ถึงใจดีครับพี่น้อง คันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ อืม กุ้ง ลองให้กินเบิ่งนะครับ แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่เข้าท่าอยู่ อืม พี่น้องนะ อืมพี่น้อง มาตัวถ่ายตัวถ่ายบัตรเนี่ย อืม โอ้ขึ้นมา อืม แซ่บคือเก่าครับ โอ้ แซ่บคือเก่าครับแซ่บคือเก่าครับ เบิดแล้วพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับผู้คนบ่กินดิบนะครับวันนี้ครับเมนูบ่าวทูลครับ กุ้งดองน้ำปลาครับกับน้ำน้ำจิ้มสูตรยำน้ำปลาร้านะครับ อันนี้เบิ่งใน YouTube ด้วยกันนะครับผมวันนี้มา กินกับพี่น้องนะครับผม ครับคันมักคลิปนี้ครับก็กดติดตามครับ กดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ออกไปนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทูลนะครับได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อให้พี่น้องเฮาได้รับชมนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ ผม ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวทูลก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ